สวัสดีครับ โมเฮยนะครับโมเฮยสวนครูตับโมเฮย นะครับมาแล้วครับวันนี้พบกัน ช่วงมืดๆนะครับเย็นๆนะครับผม พระอาทิตย์ตกดินนะครับวัน หวยออกนะครับหลายท่านก็ โชคดีนะครับก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ผมพามาที่ บ่อเลี้ยงปูนานะครับผมมาอัปเดตกันหน่อยนะครับว่า วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อไหนนะครับ ก็ มาคุยกันในเรื่องปูนาหน่อยนะวันนี้ เดี๋ยว ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง เพื่อนๆนะครับที่เลี้ยงปูนานะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ท่านเลี้ยง แบบที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็คือให้ทำบ่อแบบมีสามองค์ประกอบนะครับสามองค์ประกอบ ก็คือน้ำมีน้ำหนึ่งนะครับสองมีดินนะครับดิน สาม มีพืชน้ำมีที่หลบนะครับ สามองค์ประกอบนะครับ นะแล้วก็ แบบนี้มันจะทำให้เราสะดวกนะครับโดยเฉพาะ เพื่อนๆนะครับท่านใดที่ มีงานประจำนะมีงานประจำอยู่แล้วนะครับ ที่ทำงานประจำไม่ค่อยมีเวลานะครับ ในการที่จะมาดูแลทุกวันนะมาล้างบ่อทำความสะอาดอะไรนะ แนะนำให้ทำนะครับบ่อที่ผมเคยลงคลิปก่อนอันนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะว่ามันเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะครับผมมันจะได้สะดวกนะเวลาเรา ดูแลจัดการนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำต้องอะไรวุ่นวายนะ เขาก็จะอยู่ของเขาได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ฟาร์ม เป็นอาทิตย์เขาก็สามารถที่จะอยู่ของเขาได้นะครับโดยที่ ไม่มีการตายนะครับดีกว่าพวกบ่อปูนหรือกระชังบกนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับก็ เนี่ยครับรูปแบบที่ผมได้พูดถึงนะครับในส่วนของ การทำบ่อปูน บ่อเลี้ยงปูนานะครับซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะ ที่มีการนำเสนอไปนะครับในแต่ละ ฟาร์มในแต่ละ ช่อง YouTube นะที่มีการนำเสนอเผยแพร่ก็มีหลากหลายนะครับแต่ในส่วนของผมก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็สะดวกนะในการที่จะดูแลจัดการนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้อง ไปยุ่งวายยุ่งยากมากนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ฟาร์มเป็นอาทิตย์ ปูก็สามารถที่จะดำรงอยู่ได้นะครับเพราะว่า หนึ่ง นะครับ ขอแค่ให้ดินมีความชื้นระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้แห้งจนเกินไปนะครับปูก็สามารถที่จะเข้าไปหลบนะอยู่ใต้กระเบื้องนะครับในช่องที่เป็นรูนะครับหรือบางตัวเขาขุดรูนะครับ ขุดหลุมขุดรูอยู่นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ นี่สายเห็นไหมครับ ซูมให้ดูนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็ออกจากรูนะครับ เขาก็สามารถอยู่ได้นะครับ เหมือนอยู่ใน ธรรมชาตินะครับธรรมชาติ นะครับ ก็มันก็จะ ง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวัน นะ น้ำอะไรอย่างเงี้ยมัน ทำให้เราเสียเวลาเหนื่อยเปล่านะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ จำลองนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ถึงเวลาตอนเย็นเราให้อาหารนะครับ เราก็แค่เปิดสปริงเกอร์นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้สปริงเกอร์ผมวาง ไว้ ใต้ดินหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาสายนี้ออกเนี่ยนะครับ บางท่านถ้ามีปั๊มน้ำนะครับ วางระบบไว้เลยนะครับ ก็ใช้ปั๊มตั้งเวลาใช้ timer นะครับ ซื้อมาอันละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ timer นะถูกๆใน Lazada ใน Shopee นะครับเยอะแยะนะครับ เสียบปั๊มตั้งเวลาไว้เลย ว่าเราจะ เอาเวลาไหนให้มันทำงานนะครับ กี่นาทีก็ว่ากันไปนะครับง่ายๆนะครับ เราเป็น เกษตรยุคใหม่นะเราต้องทันเทคโนโลยีนะครับ อ่ะเนี่ยอย่างนี้ครับ เขาก็ออกมานะครับถึงเวลา เราเปิดสปริงเกอร์ปุ๊บเขาก็จะออกมาหาอาหารกินอาหารนะครับ ถ้าเราไม่อยู่เขาก็กินดินนะหาเศษดินหาอะไรกิน ตามดินแล้วก็มีผักตบมีอะไรบ้างพืชน้ำเนาะ มัน เขาก็กินนะครับเพราะว่าเป็นอาหารของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่กินแค่ โปรตีนพวก อาหารสดอย่างเดียวนะครับผักดินอะไรเขาก็กินนะเป็นเกลือแร่วิตามินนะครับ เนี่ยนะครับ หลายท่านก็ถามว่าเอาแล้วปูท้องเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับเราจะมาส่องตอนกลางคืนก็ได้นะครับถ้าปูมันท้องนะครับ มันออกมาเราก็จะเห็นมันนะครับมันเดินขาโกงๆนะครับมันไม่ยากนะครับนี่เดี๋ยวจะจับให้ดู นี่ นี่ก็ท้องอุ้มๆแล้วนะครับแต่ยังไม่เป็นตัว เนี่ย เริ่มที่จะมีเนี่ยแม้จับปิ้งก็เริ่มย่นมาแล้วนะครับ นะ อ่าให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยเขาก็หลบนะเนี่ยมีที่หลบมีที่ อุดนะดินชื้นเขาก็อยู่ของเขานะครับ ก็เป็น รูปแบบของบ่อที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่แบบ เลี้ยงนะครับเลี้ยงไม่ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะดูแลนะครับ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงสไตล์นี้แบบนี้ได้นะครับ มันไม่ยุ่งยากมากนะครับผม เนี่ยครับ ถึงเวลานะครับเวลาเย็นเวลาออกหากินนะครับรู้อยู่แล้วนะครับเรารู้แล้วว่า เขาจะออกมาหากินช่วงกลางคืนนะครับเขาก็นะครับตามนัด ได้ยินเสียงฝนนะครับสปริงเกอร์นะครับ นะครับ กินบางทีกินกินรากผักตบจนแบบมัน มันหมดเลยนะครับจนมันไม่สามารถที่จะโตได้ต่อนะครับ เพราะว่ามันกินพวกรากผักตบพวกอะไรหมดเลยนะครับ ให้ดูกันนะครับ นี่ตัวผู้นะครับกล้ามก็จะใหญ่หน่อย นะครับ ก็แนะนำนะครับท่านใดนะครับที่ เลี้ยงปูนาแบบไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ใช้สูตรนี้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับเขาถึงเวลาเขาค่อยเขาเขาออกมาหากินเองช่วงเย็นนะครับ ถ้าไม่มีเวลาดูแลเยอะก็ ทำรูปแบบบ่อประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ปูนก่อแบบนี้ก็ได้นะครับใช้กระเบื้องนะครับกระเบื้องเก่านะครับแผ่นละสิบกว่าบาท ถ้าหาได้นะครับก็มาล้อมนะครับตัดสักครึ่งหนึ่งนะยาว แผ่นละหกร้อยยี่สิบก็ตัดเป็นหกสิบเซนฝังลึกยี่สิบ เหนือพื้นขึ้นมาสี่สิบเซนก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็กั้นไปเลยนะครับแล้วก็ทำดินนะครับอาจจะยกล่องก็ได้นะครับ เพื่อปูจะได้เข้าไปขุด อยู่ง่ายนะครับ หรืออาจจะใช้กระเบื้องแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้เขาเข้าไปอยู่ในรูได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ความสะดวกของเรานะแก่แล้วแต่งบประมาณแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกสามองค์ประกอบนะครับ ครับออกมากิน อาหารเป็นเม็ดปลาดุกนะครับ นี่นะครับพอดินมีความชื้นระดับหนึ่งครับผมจะเปิดไว้สามสิบนาทีนะครับหลายท่านสอบถามมา เปิดช่วงไหนช่วงเวลาเย็นนะครับเวลาเย็นตอนที่เราให้อาหารช่วงมืดๆนี่แหละครับ บางตัวก็อยู่ในลงไปในน้ำนะครับเพื่อจะลอกคราบเพื่อจะกินอาหาร นะครับแช่น้ำเย็นๆนะครับสปริงเกอร์ครับ นะครับกินนะครับหยิบอาหารในดินก็ได้นะครับในบก นะครับถ้ามีข้าวสารก็วางไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเขามากินเองนะครับ ถ้าเขาออกลูกนะครับก็ ถ้าคัดไม่ทันตัวไหนมีลูกคลอดในนี้ก็ปล่อยให้คลอดไปเลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราค่อย ดูลูกเขาอีกทีตอนที่เขาโตค่อยแยกออกนะครับ นะครับ ออกมาหาอาหารนะครับ ปล่อยเป็นตัวผู้ตัวเมียเลยก็ได้นะครับให้มันอยู่ด้วยกันเลยนะครับ ถึงเวลาท้องก็ค่อยมาคัดช่วงเย็นนะครับแบบนี้เลยนะครับ หรือท่านใดมีกระบอกไม้ไผ่นะครับก็ เอามาวางไว้ก็ได้แซมไว้นะครับ ตัวไหนท้องก็ เดี๋ยวมันก็เข้าไปหลบอยู่ก็ค่อยหยิบส่องดูเอานะครับ แต่ง่ายก็คือช่วงกลางคืนนี่แหละครับให้อาหารเนี่ยมาดูเลยครับมัน ถ้ามันท้องมันก็ออกมาหากินนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่กินนะครับถ้ามันท้องแก่นะครับค่อยคัดออกนะครับ เหมือนที่ผมถ่ายให้คลิป ถ่ายดูคลิปก่อนๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่ ไม่มีเวลาเนาะทำงานประจำนะหรือว่า ทำบ่อปูนเนาะบ่อกระชังมันต้องล้างความสะอาดอะไรเงี้ยน้ำเสียง่ายอะไรเงี้ย ก็แนะนำทำแบบนี้นะครับสามองค์ประกอบนะครับก็จะดีง่ายนะครับสะดวก นะครับปูก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับตามธรรมชาติของเขานะครับ เนี่ยนะครับน้ำก็เปลี่ยนนะช่วงกลางวันนะครับเราก็เปลี่ยนน้ำปกติ นะครับล้างอะไรได้ไม่รบกวนปูครับเพราะว่ากลางวันปูจะหลบเนี่ยใต้กระเบื้องนะครับขุดหนูบางตัวก็ขุดขุดรูอยู่นะครับ เห็นไหมครับคีบอาหาร คีบอาหารปลาดุกไปแล้วครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้ สวนครูตั๊บนะครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับได้นำเสนอเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเกษตรนะครับ เราสู่กันฟังนะครับแชร์ประสบการณ์นะครับไม่มี ใครจะเก่งนะครับ ทุกเรื่องนะครับก็แบ่งปันความรู้นะครับท่านใดมีประสบการณ์ก็มาแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในเชิงวิชาการนะครับสำหรับการเลี้ยงปูนานะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับเรื่องใหม่ที่ ที่กำลังบูมนะครับกำลัง มีการ มีผู้คนให้ความสนใจเยอะนะครับในการที่จะเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริมทำรายได้นะครับหลายฟาร์มก็ มีรายได้เยอะทีเดียวนะครับหลายเดือนเป็นแสนนะครับเป็นล้านก็มีนะ ก็ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่านนะครับ นะครับดูแลสุขภาพนะครับใส่แมสนะครับ ล้างมือนะครับหมั่นล้างมือนะครับป้องกัน นะครับโรคระบาดโควิดนะครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็ ไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคืนนี้นะครับราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ